สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าจัดกระเป๋า เตรียมของ พรุ่งนี้จะออกเดินทางแต่เช้าค่ะ ออกแต่ดึกๆ เลยค่ะ ไปสู้งานอีกรอบนึง ในช่วงปิดฤดูกาล ก็สิมีงานมินินะคะ หม่องหั้นหม่องนี้จั่งซี้นะคะ คือมาดูบ้านทองขาว คือจริงๆ บ้านสวยอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน จอบเบิ่ง ทองขาว ปิดประตูเข้า เอายามาฉีดมดด้านล่าง ทองขาวอยู่ข้างในค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวน้องจะชื้นแล้วนะคะ ได้อยู่ในข้างบนแล้วค่ะ ปลอดภัยแล้ว บุญรอดขายบ้านให้ทองขาว แม่ม่าน แม่ม่าน <laughs> แม่ม่าน คนท้อง บ่ฮู้ว่าเจ้าของท้องเด้ เป็นท้องสาวนะคะ ดีๆ กระโดดเล่นอันกับบุญรอดฮ้ายกว่าเพิ่นอันบ่ได้ท้อง แล่นแข่งกันว่าซั่น แต่เพิ่นก็บ่คือเก่านะคะ เพิ่นหอบ เพิ่นเมื่อย เข้ามา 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 เข้ามาให้เบิดนั่น เอาเข้าไป ดู เข้ามารถ รถ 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 มุ่นเบิดดีๆ มอมแมมซะเหลือเกิน มา มา เจ้าของนาเพิ่นสิเห็น เด็กน้อย มา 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 เจ้าของนาเพิ่นสิไล่ ฟ้าเริ่มเปิดนะคะ เริ่มแนมเห็นแดดแน่ แดดโผล่ออกมาแน่ โผล่ออกมาหน่อยนึง เพราะผ่าได้เห็นแดดประมาณ 5 นาที 10 นาทีจั่งซี้นะคะ <laughs> ปวดโพ ก็มีปัญหาหน่อยนะ การซักผ้านะคะ การเก็บงานสี ป้านางมาให้เบิ่งนะคะ มันก็เป็นภาพเก่าๆ ภาพเดิมๆ แต่ว่าอยากให้เห็นว่า สีชัดเจนมากขึ้นนะคะ เห็นปะคะ เห็นปะ สีสวยมากขึ้นในบ้าน เบิ่งไปเบิดค่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งหลายๆ อย่างค่ะ เบิ่ง เบิ่งกันไป ลงคลิปให้เบิ่ง เอาละเอียดละเอียดไปเลยนะคะ เป็นการทำคลิปสไตล์ป้านาง เป็น FC <laughs> FC แม่หมูก็ต้องดู ทนเบิ่งเอาค่ะ เบิ่งเพื่อให้บักหมูได้ค่าขนม ค่าอาหาร ช่วยๆ กันนั่นแหละค่ะ FC มีส่วนร่วมตลอด ย่างมามุมใดก็เบิ่งเอาอะค่ะ แล้วทีเนี้ย อีหล่าเริ่มไปงานมินิหม่องหั้นหม่องนี้จั่งซี้นะคะ ก็จะ ต่อไปก็มีงาน ไปถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ ก็เผื่อมีคิวนะคะ มีคิวน้องก็ไปนะคะ จั่งซี้เดี๋ยวก็สิได้ลงคลิปได้แจ้งให้ FC ได้เบิ่ง ให้ FC ได้รู้นะคะ ให้กำลังใจกันไปนะคะ เดี๋ยวทีมหลังบ้านก็จะมีงานก่อสร้างบ้านมินินะคะ ก่อสร้างบ้านมินิด้านหลังนะคะ ให้ FC ได้ดู ส่วนขึ้นบ้านใหม่นี่ คือต้องแล้วแต่เจ้าของบ้านเพิ่นค่ะ เพิ่นก็บอกบ่ได้ เพิ่นหาฤกษ์ หามื้อว่าง มันบ่แม่นสิเฮ็ดมื้อเดียวเสร็จนะคะ การขึ้นบ้าน บ่ไปไสดอกนะ ได้ขึ้นให้ FC ได้เบิ่งอยู่แล้วล่ะ อิหยัง เพิ่นเอิ้นแม่เพิ่น แล้วก็ดูกันไปลุ้นกันไป แต่คำที่ป้านางเคยถามเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้น ถามกับ FC ที่มาแต่ละท่านนะคะ ว่าถ้าบ้านน้องเสร็จ บ้านน้องเสร็จ ทุกคนก็ยังสิฮักอีหล่า ยังสงสารอีหล่า ยังเอ็นดูอีหล่าคือเก่าบ่ คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่เปลี่ยน ยังไงก็ไม่เปลี่ยน อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งอยู่แล้ว บ่ว่าสิมีหยังเกิดขึ้นก็ตาม นั่นคือคำบอกของ FC นะคะ FC เพิ่นเว้า เพิ่นบอก ฮักคือเก่า แฮ่งฮักมากขึ้นหลายๆ รักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เยอะแยะมากมาย วันเวลากาลเวลาได้พิสูจน์นะคะ ป้านางก็ได้เห็นว่า FC พูดจริงอย่างที่ทุกท่านเพิ่นเว้ามา เพิ่นว่ามานะคะ เพิ่นว่ามา เพิ่นบอกมานะคะ ก็คือ ยิ่งนับวันยิ่งรักมากขึ้น แล้วก็อยู่ไกลแค่ไหนยังมาเนี่ย สุดแสนจะประทับใจเลย โอ้ย เฮานั่งรถซื่อๆ ข้ามจังหวัดแค่ 100 200 โล เฮายังเมื่อย นี่มีความพยายาม ความพยายามสูงมาก ดูจากมางานต่างๆ ที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาด้วยใจจริงๆ ค่ะ สุดยอดนะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง เหนียวแน่นอีหลีค่ะ เหนียวแน่นมาก เหนียวแน่นมากจริงๆ ค่ะ สัมผัสได้อีหลี แต่กี้ป้านางก็ได้ยินเขาว่ามานะ เอ้า เขาคือว่าจั่งซั้น หรือว่ามันสิเป็นจั่งซั้นอีหลี แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแต่ว่าก็รู้อยู่ว่า อีหล่ากับแม่น้อย พ่อเอ คือทุกคนในครอบครัวเพิ่นรับได้ค่ะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นกับชีวิตนะคะ เพราะว่าทุกคน ถือว่ามาถึงจุดนี้ทุกคนก็คือเกินคาด เกินที่คาด เกินที่หวังไว้ เขาเจ้าสิเว้าตลอดนะคะ ว่าเกินที่คิดไว้จนบ่ฮู้สิใช้คำแบบใดนะคะ ถ้าสมมุติว่าสักวันหนึ่งไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนอย่างเงี้ย ทุกคนก็อยู่ได้ ทุกคนว่ามี คือเหมือนมีวัคซีน ฉีดวัคซีนแล้ว วัคซีนป้องกันว่า ถ้าสมมุติมื้อหนึ่งเป็นจั่งซั้น ทุกคนผ่านพ้นไปได้อยู่แล้วนะคะ เข้มแข็งอยู่แล้ว แข็งแรงอยู่แล้วจุดนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันบ่แม่นจั่งซั้นติล่ะ พอยิ่งนานวันนะ ยิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ป้านางมองเห็นนะคะ แนมเห็นว่า FC น้องเหนียวแน่นอีหลีค่ะ สุดยอดค่ะ ขอใช้คำว่าสุดยอด ให้ฮักแพงอีหล่าแบบนี้ตลอดไปเด้อค่ะ ให้ฮักแพงน้องแบบนี้ตลอดไป ฮักแพงลูกสาว อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋ง เมื่อกี้อันเพิ่นว่าเพิ่นพับผ้านะ คือสิเดินทาง แม่น้อยก็โทรมาบอก ให้อีหล่าเก็บอิหยังที่เป็นของที่สิใช้นะคะ เวลาไปเนี่ย ให้น้องเก็บแล้วก็เตรียมไว้รอนะคะ แม่น้อยกำลังเดินทางมาค่ะ กำลังนั่งรถมานะ เมื่อกี้อีหล่าย่างออกมาเว้า หล่าเก็บไว้ หล่าพับไว้อย่างดี พับไว้หลายแล้วเด้ พับไว้เรียบร้อยแล้ว กองผ้ามันล้ม <laughs> เพลงมาอีก ได้นั่งพับใหม่แหม เพิ่นนั่งพับอยู่ในห้องนะคะ สบายๆ อยู่ในห้อง เพราะพวกป้าๆ ก็เฮ็ดเวียกอยู่ด้านหลังนะคะ เพิ่นมาบอกฟัง มันพังลงมาอีกแม่ป้าพะนะ แต่หัว แต่หัวหลายคำเว้า นางจะเป็นธรรมชาติ นางจะไม่อันนั้นตัวเองค่ะ สุดยอด คือป้านางป้าวันนี่สิ เอาเว้าตรงๆ คือสิบ่ได้ไปย้องนะ ไม่ได้ไปยอไปชมนางอะไรมาก คือเคยพูดยังไงก็พูดเหมือนเดิมนะคะ เคยเว้าจั่งใดก็เว้านำแบบปกตินะคะ นางก็เป็นปกติ นี่คือความเป็นธรรมชาติที่น่ารัก ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งนางบ่น่ารัก นางเป็นอีกจั่งหนึ่ง บ่ฮู้ว่าป้าๆ สิเป็นจั่งใด แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นไง นางเป็นอุ๋งอิ๋ง เป็นน้องอุ๋งอิ๋งที่ทุกคนบ่ผิดหวังที่ฮักที่แพง ในความเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร หอมหวน นี่แหละค่ะ ไปก่อน กดไลค์กดแชร์ช่องนะ <laughs> เอาบังมา <laughs> เอาบังมาย่างล้อมันได้นี่ <laughs> มันบ่แม่น มันเห็นฉันเดินมานะ สองตัวนี่ เอาหัวไปตำกัน เพิ่นแย่ง เพิ่นแย่งนะ
มาย่างล้อมันให้มัน
เอาบังว่าป้านางมาย่างล้อให้มันเห็น <laughs> ลูกเพิ่นนิสัย กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อ เอฟซีเอ๋ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ อันถ้วยใส่อาหารเป็นตาบาดคอแท้อะบัง
มันนั่นแหละตำแตก
มันกรอบเบิดเลยเด้อะบัง ไอ้ คือเป็นถังน้ำแม่นบ่ ผ่าเคิ่งแม่นบ่ เป็นตาบาดคอแท้
เออ สิบาดจั่งใด
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่เช้า